โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา cast เกมแนวๆรถบรรทุกกันบ้างนะครับผม หลายคลิปก็ cast เกมแบบรถยนต์ไปใช่ไหม วันนี้ผมมา cast เกมรถบรรทุกกันบ้างนะครับ โดยรุ่นที่ใช้ก็จะเป็น มิตซูบิชิ ถ้าเป็นรถบรรทุกมันไม่ใช่ฟูโซ่นะครับ ฟูโซ่นั่นมัน แบบ10ล้อใช่ไหม อันนี้6ล้อเป็นแคนเตอร์นะครับ นี่นะครับ โดยตอนนี้กำลังจะไป เอา dump นะครับ ไปที่เวิร์กช็อป เป็น dump นะครับผม เนี่ยครับ ช่วงล่างคือโยกเลยนะเนี่ย ขับเร็วๆนี่คือแบบโยกเยกไปมา เจออีโวด้วยแหลกอีก เอาประเด็น นะครับ ถอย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  โอเค เราก็จะไปที่นะ ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงเวิร์กช็อปแล้ว ก็คือไปเอา dump นั่นเองนะครับ นี่นะครับ บังคับยากนิดนึงนะครับ รถมันโยกไง รถมันเบาๆ โอเคนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ โอเค มานะครับ ถึงแล้วนะครับ คือจะเอา dump มันมี2แบบใช่ไหม เอาเป็นแบบนี้นะครับ ดูลงตัวกว่านะครับ โอเค ถอย ถอยไม่ค่อยไปนะครับ เกมนี้นะครับ โอเค ต้องให้รถแบบกระเด้งแล้วก็ถอยเนี่ย คือแบบ มันติดบั๊กอะไรสักอย่างนะครับ โอเค ดูแผนที่แป๊บหนึ่ง แผนที่ภารกิจให้ไปก็คือ ไปทำสี ซึ่งสีมันจะอยู่แถว หลังบ้านนะครับ หลังที่เรา กำลังเตรียมตัวออกจากบ้านนะครับ ตรง มันจะอยู่โซนแถวๆหลังบ้านนะครับ คือ ข้างบ้านเราจะมีกองฟางใช่ไหม จะมีกองฟางด้วย แล้วพอขับไปนิดนึงอ่ะ เลี้ยวประมาณเลี้ยว เดี๋ยวผมดูก่อน ดูไม่ออกอ่ะ เดี๋ยว เลี้ยวประมาณเลี้ยวซ้ายใช่ไหม เลี้ยวซ้ายมือ นะครับ เนี่ยครับ ตรงหน้าเราก็จะมีนะครับ จะมีรถจอด2คันนะครับผม นี่ไงเจอแล้ว เนี่ยรถจอด2คันนะครับ คือโรงไว้สำหรับทำสีนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสีของส่วนดำใช่ไหม เอาเป็นสีดำแล้วกัน มีสีให้เลือก อันนี้คือกระจก ดูดีๆนะครับ ตัวรถเอาเป็นสี สีแดงกัน เอาสีแดงบวกกับดำนะครับ คงจะดีนะครับผม โอเค สีแดง
แต่ไม่ใช่ยูเครนนะถ้าเป็นที่ซีไม่ขนาดนี้ ก็เคยไปแล้วที่เขาคือไปเรื่อย
ตรงนี้นะรู้สึกว่า
ไม่เคย
คือเป็นบ่อยมาก ตรงนี้ขับเร็วๆนี่คือหลุดโค้งเลยนะ เพราะรถมันโยกเห็นแบบ มันควบคุมไม่ค่อยอยู่นะครับ โช้คมันเป็นอะไรไม่รู้คือแบบ เลี้ยวทีนี่โยกเยกไปมานะครับ ดูแบบ ไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะครับ เรื่องช่วงล่างนะครับ โอเค เลี้ยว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  มีเวฟจอดเนี่ย มีอีโวได้ประเด็นนะครับ โห บ้านคนนี่โคตรเยอะเลย
อ๋อ ก็รู้สึก SSD 6 โวค 4 โวโค
นี่ไงถึงแล้วนะครับ โอเคกด เอ้า กดยังไงวะ เดี๋ยวมันขนท่อนไม้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว เอ้า ปุ่มเปิ่มอะไรไม่มีเลย เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน หรือว่าเรามาผิดที่วะ งานเข้าแบบทำไงวะเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมไอ้เส้นเหลืองๆนี่คือให้ไปถึงตรงนี้ใช่ไหม
ก็
เดี๋ยวก่อน น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวลองไปดูก่อน แล้วประเด็นคือสับสนกับแผนที่เลยนะ ส่วนตัวผมอะ หรือว่าดูไม่เป็นวะ โอเค เดี๋ยวมันเลย เดี๋ยว เอาตรงนี้ก็มี ว่าสงสัยทำไมมันขนไม่ได้วะแล้วมันมีกองไม้มาทำไมวะ เดี๋ยวนะ
หรือ
ไม่รู้วะเดี๋ยว เข้าไปใกล้ๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาทางเดิมด้วยตัดภาพก่อนเลย มาทางที่เราออกมาจากบ้านนี่หว่า ผมว่าไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวนะ ดูแผนที่อีกรอบดิ สมมุติถ้าขับไปตรงนี้นะครับแล้วมาทางนี้ก็จะถึงตรงนี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ใกล้แล้วนะครับ มันใช่ปะ เดี๋ยวนะ เนี่ยเจอเส้นสีเหลือง สับสนว่ะเดี๋ยว นี่มาขับกฎไม้หรือมาทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเลี้ยวทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ทำไงวะเนี่ย โหผิดทาง งานเข้าแล้ว นี่มาทำอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เนี่ยโอ้โห หลงทางประเด็น ไม่ถึงแน่วันนี้ ลืมง่ายได้ประเด็น โอ้โหผิดทางไกลเลยงานนี้โอ้โห โอเคตอนนี้เรามา ใกล้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวจำแมปไว้นะครับจำเส้นทางไว้เดี๋ยวลองขับไปดูนะครับว่า มันจะใช่หรือเปล่า คือทางสับสนนี่เพราะว่าแต่ไอ้ขนไม้มันจะขนยังไงวะเนี่ย คือสงสัยแล้วนะครับ ปุ่มเปิ่มคือกดแล้วคือไม่ได้คือไม้ยังอยู่ที่เดิมอะ มันไม่ได้ไปอยู่ในดัมอะ ทำไงวะ ติดบั๊กหรือว่าไง ไม่รู้หรือว่ามัน แล้วปุ่มมันก็มีแค่นี้ กดทุกปุ่มแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เอาเป็นว่าคือ ขับรถทั้งเส้นทางเลยนะ โอ้ตามซอกซอย โอ้โห ตรงนี้ก็มี ว่าเตะมาให้ทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วประเด็นคือเพิ่งมาเล่นเนี่ย ไม่รู้เลยว่ากดตรงไหนมั้งเนี่ย เอาเป็นว่าขับรถเล่นแล้วกันนะครับผม มา ผมจะกดที่ตะขอนะครับ แล้วมันจะแบบ มันจะมีเสียงเพลงด้วยนะครับ